บ้านของเราเดินทางมาถึงหนึ่งหมื่นผู้ติดตามแล้วจ้า
อ่าขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ช่วยกันติดตามจนฮอดหนึ่งหมื่นเนาะกะสิกินน้ำนำหมดที่นี่ได้ได้หลายหมื่น <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่ช่วยกันติดตาม
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่ฮักและเอ็นดูบ้านเฮาด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
เนาะขอบคุณมากๆเลย จากใจจริงจ้า
ครับผม อ่า
ขอบคุณจากใจค่ะ เมนูวันนี้จ้าพบกับลุงกำนัน
เออ
แล้วก็เด็กหญิงบัวตองจ้า เด็กหญิงบัวตองมีลาบสุกจ้า
อืม
ส่วนคุณลุงก็มีจุจ้า เอฟ ซี เรียบร้องมาอยู่
อืม
อ่ะจุค่ะ ขออนุญาตหนึ่งวันค่ะ คุณลุงบอก เมนูอะไรคะ
เมนูลาบ <coughs> ลาบครับ
<laughs> ทำไมต้องหมาดคอด้วย <laughs> ลาบจ้า ลุงจะลาบ
อืม
อันนี้ลาบให้ลูกสาวน้อยเพิ่นค่ะ
อ่า
และคุณแม่ย่านะจ๊ะ ระหว่างรอลาบเหมือนเดิมจ้า
เติม
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูลุงลาบสู่กินจ้า นี่เนื้อสวยจังเลย เนื้อสวยจัง บางคนเขาไม่อยากลาบเด้
อืมลาบอยู่
<laughs> ลาบอยู่ <laughs> อ่าจุจุ
เอา
<laughs> นิดนึง จุคำเล็กๆ อืมนิดนึงนะจ๊ะเออ ถึงกระบวนการหั่นผักซอยผักแล้วจ้า ลุงกำนันปันสุข จะปรุง
เดี๋ยวจะปรุงจ้าจะปรุงแล้ว
จะปรุงปรุงปรุงค่ะ อันนี้คือเพี้ย
เออเพี้ยที่ขวด
<laughs> หม้อมีเพี้ย ลูกกินได้ไหมล่ะหม้อมีเพี้ย
เอาใส่เพี้ยนี่แหละ
อ่ะได้อยู่ได้อยู่
น่าอยู่ไม่ผมมาก
หม้อมีเพี้ย
ปึ๊บ
เนื้อสับลงไปจ้า และเครื่องในนิดหน่อย จะใส่อันนี้ก่อน อันนี้เพี้ย ชูรสมา คั่วมาเลย พริกป่นจ้า อย่าเผ็ดมาก อืม อีกนิดนึงได้อยู่ อีกนิดนึงได้อยู่ โอเค เกลือ เกลือ เกลือจะจะนัวกระชับรสชาตินี่
อ่ะโอเค
โคเร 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 ปรุงก่อนเด้อจ้า แล้วก็ไปคั่วสุกเด้อ อันนี้เป็นเมนูคั่วสุกนะคะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะย่ำคอมเมนต์สิได้บ่โปะ <laughs> เออมีทำครั้งหนึ่งบอกไม่กินดิบนะคะยังมาคั่วสุกต้องทำตอนดิบก่อนนะจ๊ะ
อืม ชิบ
อ่ะกระชับรสชาติด้วยน้ำปลาพอให้หอมๆโอเค
ได้กลิ่น
ตามด้วยผักใช่ไหมคะ
ผมจะผักค่ะ
ผักจ้า ต้นหอมผักชีสะระแหน่สะระแหน่ แบบนี้เลยจ้าอ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มิกแล้วทีนี้เราจะไปขึ้นคั่วบนไฟจ้า ในจังหวะที่เรากำลังจะคั่วนั้น <laughs> มีคนลอย <laughs> มีคนลอยจ้า
อืมเอาไว้สักหน่อยหนึ่ง
<laughs> มีคนลอยจะไว้กินดิบนะจ๊ะสายดิบ
อ่ะน้อยเดียว
<laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้คั่วสุกจ้า เปิดไฟคั่วไป มาแล้วจ้า เริ่มสุกแล้วจ้า สีแบบนี้ก็แซ่บเหมือนกันเนี่ย อ่ะไปเอาให้สุกเอาให้สุกสำหรับเด็กและผู้สูงวัยเรียบร้อยจ้า
อืม
สุกแล้วลาบสุกจ้าเห็นไหมน่ากินไหมพอสุกแล้วก็น่ากินเด้ไปจ้าจัดใส่จาน เมนูวันนี้จ้า
มาครับบ่ได้กินโดน
<laughs> พบกับลุงกำนัน แล้วก็เด็กหญิงบัวตองจ้าเด็กหญิงบัวตองมีลาบสุกจ้า
อือฮึ รับสู่
ลาบสุกค่ะส่วนคุณลุงก็
อือๆๆๆ
<laughs> เราจะกินซุปคนรสบยูจ้ามีจุจ้า เอฟ ซี เรียกร้องมาอยู่เด้อ <laughs> เอฟ ซี เรียกร้องมาอยู่
อืมเอา
อ่ะจุค่ะขออนุญาตหนึ่งวันค่ะคุณลุงบอก โอเคเด็กหญิงบัวตองอร่อยไหมจ้า
อืม
อ่าเด็กหญิงบัวตองทานเลยจ้ากับผักสด
ผม
อืม <laughs> เจ้าจิ๋วตะลึงเลย <laughs> ลุงลุงวันนี้เด็กบ้านของเราเดินทางมาถึงหนึ่งหมื่นผู้ติดตามแล้วจ้า
จ้า
<laughs> ลุงมีอะไรจะบอก เอฟ ซี เราไหมคะบอกท่านผู้ชมเราไหม
ค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ช่วยกันติดตามจนฮอดหนึ่งหมื่นเนาะเพราะฉะนั้น ก็สิกินนำๆบ่ทีนี้กินได้หลายๆหมื่น <laughs> เออครับครับ
<laughs> เน้นกินเน้นทำอาหารจ้าขอบคุณทุกท่านลงคลิปรั่วอยู่อาจารย์ลูกสาวว่า
เออขอบคุณหลายๆครับที่ช่วยกันติดตาม
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะที่ฮักและเอ็นดูบ้านเฮาด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
เนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรจะบอกนอกจากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยจากใจจริงจ้า
ครับผม อา
ขอบคุณจากใจค่ะ